บทที่ห้า น่าเอ๋อ เมื่อเขาเดินออกจากวิทยาลัยหงซานถังอูหลินรู้สึกไม่มีความสุขหลังจากโตขึ้นมากทุกสิ่งที่เขาพบในวันนี้ทำให้เขาหดหู่ เขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวพลเรือนธรรมดาธรรมดาแต่ครอบครัวของเขามีความสามัคคี พ่อแม่ของเขามีความสัมพันธ์ที่ดีและพวกเขาก็รักเขามากแม้ว่าเขาจะทำผิดพลาดเขาก็สอนเขาอย่างจริงจัง แต่วันนี้ที่สถาบันการศึกษาเขารู้สึกเป็นครั้งแรกว่าความยากหมายถึงอะไร เนื่องจากจิตวิญญาณการต่อสู้คือย่าเงินครามเพื่อนร่วมชั้นจึงปฏิเสธเขา และแม้แต่อาจารย์ก็ไม่กระตือรือร้นเกี่ยวกับเขา เมื่อสั่งให้นักเรียนนั่งสมาธิในตอนบ่ายครูอยู่กับเขาเป็นเวลาน้อยที่สุด จิตวิญญาณการต่อสู้ของข้าแย่ขนาดนั้นจริงๆใช่ไหมสีหน้าไม่พอใจของถังอูหลินค่อยๆกลายเป็นความดื้อรั้น แม้ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของข้าจะไม่ค่อยดีแต่ข้าก็ต้องกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ พ่อบอกว่าความสำเร็จคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำงานหนักบวกพรสวรรค์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศิลปะการต่อสู้ของฉันไม่ดีพอ ดังนั้นฉันจะทำงานหนัก เขามีนิสัยร่าเริงและเขาก็คิดออกในใจ และความซึมเศร้าในวันนั้นก็หายไปโดยธรรมชาติ แต่ทำไมฉันถึงหิวอีกละถังอูหลินลูบท้องด้วยความสับสน ชีวิตการเรียนในสถาบันการศึกษารวมอาหารกลางวันหนึ่งมื้อและไม่จำกัด นักเรียนของคลาสปรมาจารย์วิญญาณนั้นดีกว่านักเรียนทั่วไปในแง่ของอาหาร ถังอูหลินกินเยอะจนได้รับฉายาถังข้าวทันทีเขามีจำนวนมาก เกือบเท่ากับครึ่งหนึ่งของเพื่อนร่วมชั้นอีกโหลหรือมากกว่านั้นรวมกันเกินขนาดมื้ออาหารของผู้ใหญ่ ในอดีตแม้ว่าความอยากอาหารของเขาจะไม่เล็กแต่เขาไม่สามารถกินได้มากขนาดนี้ยิ่งกว่านั้นบ่ายนี้ฉันหิวอีกแล้ว กลับบ้านและมองไปรอบๆเพื่อดูว่ามีอะไรอร่อยหรือไม่ตาของถังอูหลินเป็นประกายเมื่อคิดถึงการกิน ขณะที่เขากำลังเดินร่างเล็กๆข้างถนนก็ดึงดูดความสนใจของเขาในทันใด แม้ว่าแสงแดดในตอนบ่ายจะไม่มากเท่าตอนเที่ยงแต่วันนี้อากาศดีมาก ดังนั้นแสงแดดก็ยังทำให้รู้สึกอบอุ่นได้บ้างสิ่งที่ดึงดูดถังอูหลินคือสัมผัสสีเงินภายใต้แสงแดด มีเด็กหญิงตัวเล็กๆนั่งยองๆอยู่ข้างถนนซึ่งดูตัวเล็กกว่าเขาเล็กน้อย แต่เธอมีผมสั้นสีเงินและแสงแดดส่องลงมาบนสีผมหายากของเธอ ซึ่งสะท้อนแสงตามธรรมชาติ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างดึงกันและกันและเด็กหญิงตัวเล็กๆมองมาที่เขาใบหน้าของเธอก็สกปรก และเสื้อผ้าที่สึกหรอบ้างไม่ว่าเธอจะมองอย่างไรเธอก็ดูเหมือนขอทานตัวน้อย อย่างไรก็ตามนอกจากผมสั้นสีเงินแล้วเธอยังมีดวงตาคู่หนึ่งที่แตกต่างออกไป ดวงตาของเธอใหญ่มากและรูม่านตาของพวกมันเหมือนอเมทิสต์สายสอง อัน แม้ว่าจะมีระยะห่างแต่ถังอูหลินดูเหมือนว่าจะสามารถเห็นภาพสะท้อนของเขาเอง ในรูม่านตาของเธอได้ขนตายาวงอนขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ตาของถังอูหลินนั้นดูดีมากและเขามักจะสร้างความประทับใจให้กับคนรอบข้างด้วยดวงตาโต เขาหยุดโดยไม่รู้ตัวตาทั้งสี่สบกันเด็กหญิงตัวเล็กๆไม่ได้หลบสายตาของเขา แต่มีเพียงความประหลาดใจเล็กน้อยในดวงตาโตที่สวยงามของเธอ สาวน้อยพ่อแม่ของคุณอยู่ที่ไหนในขณะนี้คนหนุ่มสาวหลายคนที่เลอะเทอะก็ถูกผมสีเงินดึงดูดใจ และย้ายไปอยู่ด้านข้างของเด็กหญิงตัวเล็ก ฮ่าฮ่า เด็กหญิงตัวน้อยไม่ได้มองพวกเขาแล้วก้มหน้าลงอีกครั้ง คนหนุ่มสาวหลายคนมองหน้ากันและหนึ่งในนั้นกล่าวว่าผมสีเงินนี้หายากจริงๆอาจเป็นมนุษย์ต่างดาวจากอีกสองทวีป คาดว่าตลาดมืดใต้ดินจะชอบเธอมากและตาของเธอเป็นสีม่วง ดวงตาของคนหนุ่มสาวคนอื่นๆก็แสดงความโลภและพยักหน้าให้กัน ชายหนุ่มที่พูดก่อนหน้านี้หมอบลงเฮ้น้องสาวสมาชิกในครอบครัวของคุณอยู่ที่ไหน เด็กหญิงตัวเล็กก้มศีรษะและส่ายหัวแต่ไม่พูด ชายหนุ่มยิ้มและพูดว่าคุณหิวไหมแล้วพี่ชายของฉันจะพาคุณไปกินของอร่อยอร่อยไหม เด็กหญิงตัวเล็กส่ายหัวอีกครั้งคราวนี้มีแรงมากขึ้น ชายหนุ่มตัวเล็กขยิบตาให้เพื่อนของเขาและทันทีที่เขาเอื้อมมือออกไป เขาก็คว้าแขนของเด็กหญิงตัวเล็กๆแล้วดึงเธอขึ้นจากพื้นขณะที่คนอื่นๆล้อมเขาไว้บังทัศนวิสัยจากภายนอก ในเสียงอุทานของเด็กหญิงตัวเล็กๆชายหนุ่มได้อุ้มเขาไว้บนบ่าของเขาแล้ว คุณกำลังทำอะไรในขณะนี้เสียงคำรามแบบเด็กๆดังขึ้นทำให้คนหนุ่มสาวหลายคนตกใจ เมื่อพวกเขามองย้อนกลับไปพวกเขาอดไม่ได้ที่จะแสดงความเขินอาย คนที่ยืนขึ้นเพื่อต่อสู้กับความอยุติธรรมจริงๆแล้วคือเด็กชายตัวเล็กๆเด็กน้อยที่สวยงามซึ่งไม่สูงเท่ากับเอวของพวกเขา ชายหนุ่มด้านหลังแสดงท่าทางชั่วร้ายในดวงตาของเขาเขายกเท้าขึ้น และเตะถังอูหลิน ถังอูหลินถูกเขาเตะตีลังกาและตกลงไปมากกว่าสองเมตร คนเลวเขากลิ้งลงบนพื้นแล้วลุกขึ้นอีกครั้งรีบวิ่งไปหาคนหนุ่มสาวขวางทางพวกเขา ชายหนุ่มที่อุ้มเด็กหญิงมีสีหน้าเคร่งขรึม การเคลื่อนไหวที่นี่ได้รับความสนใจจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา ท้ายที่สุดที่นี่ก็อยู่บนถนน ด้วยการสะบัดข้อมือกริดที่มีแสงเย็นวูบวาบมาที่ฝ่ามือของเขา และชี้ไปที่ถังอูหลินถ้าเจ้าไม่อยากตายออกไปจากที่นี่ ถังอูหลินมองเขาอย่างดื้อดึงและพูดอย่างโกรธเคืองคนเลวจะจบลงด้วยดีไม่ได้ ฉันเป็นปรมาจารย์ญาณและฉันไม่กลัวคุณคุณปล่อยเธอไป ขณะที่เขาพูดเขายกมือขวาขึ้นรัศมีสีฟ้าอ่อนกระพริบ และย่าเงินครามก็เจาะออกมาจากฝ่ามือของเขาและคลื่นพลังงานจางๆก็เล็ดลอดออกมาเช่นกัน พลังวิญญาณระดับสามสามารถทำอะไรได้บ้าง มันไม่มีอะไรมากไปกว่าความแข็งแกร่งกว่าเพื่อนๆของเขา หากปราศจากการสนับสนุนจากวิญญาณและวงแหวนวิญญาณ จิตวิญญาณการต่อสู้ก็ไม่สามารถมีบทบาทในการต่อสู้ได้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนจึงต้องฝึกฝนพลังวิญญาณถึงระดับที่สิบเพื่อเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ญาณจากระดับต่ำสุด ชายหนุ่มพักอยู่ครู่หนึ่ง สหายของเขาก็ดึงเขา หากเป็นเพียงเด็กธรรมดาไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรตราบใดที่พวกเขาได้รับการคุ้มครองอย่างเหมาะสม มันอาจจะไม่เป็นไรอย่างไรก็ตามเด็กที่มีพลังวิญญาณนั้นแตกต่างกัน เด็กเหล่านี้ได้รับการบันทึกเป็นพิเศษจากรัฐบาลและพวกเขายังได้จดทะเบียนในเจดีย์ด้วย หากมีอะไรเกิดขึ้นกับเด็กเช่นนี้รัฐบาลกลางจะพยายามอย่างยิ่งในการค้นหาสาเหตุ ซึ่งจะเป็นปัญหาใหญ่อย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังมีคนเห็นพวกเขามากมายที่นี่ โชคไม่ดีชายหนุ่มหัวเสียอย่างไม่เต็มใจวางเด็กหญิงตัวเล็กลงบนบ่าของเขา แล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับเพื่อนอีกสองสามคน เด็กหญิงตัวเล็กสะดุดล้มลงกับพื้นถังอูหลินรีบวิ่งเข้ามาใกล้เธอไม่ต้องกลัวฉันเป็นผู้ชายฉันจะปกป้องเธอเอง เด็กหญิงตัวเล็กๆเงยหน้าขึ้นมองเขาใกล้เข้ามาดวงตาสีม่วงขนาดใหญ่ดูสวยงามยิ่งขึ้น และดูเหมือนจะมีชั้นของละอองน้ำบนรูม่านตา อย่าร้องให้อย่าร้องให้คนเลวถูกฉันขับไล่แล้วฉันชื่อถังอูหลินคุณชื่ออะไร เด็กหญิงตัวเล็กๆตกตะลึงและในที่สุดก็พูดขึ้นเป็นครั้งแรกว่าฉันชื่อน่าเอ๋อ